สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ จะมา ดูพระปิดตาสักองค์หนึ่งนะครับเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์ตะพาบ อ่าองค์นี้ก็ถือว่างดงามนะครับสวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ อยู่ในเบญจภาคีพระเครื่องนะครับปิดตาพระปิดตานะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ตะพาบนะครับสังเกต ลักษณะของท่านนะครับ ทั่วไปนั้น รูปทรงของท่านนั้นจะเหมือน ตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับ พิมพ์ตะภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะต้อสั้นกว่าพิมพ์ ชะลูดนะครับถ้าพิมพ์ชะลูดก็จะชะลูดนะครับแล้วก็องค์พระจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ลักษณะองค์พระท่านนะครับเราจะเห็นว่ามีการปิดตาทั้งสองข้างนะครับท้องมารนะครับพี่น้องครับท้องมารนะครับ พระนั้นจะเป็นพระที่ มีพิมพ์ประกบหน้าหลังเพราะฉะนั้นก็จะมีตะเข็บนะฮะสังเกตดีๆก็จะมีตะเข็บข้างๆนะครับ ตะเข็บข้าง นะครับองค์นี้เนื้อจะเป็นเนื้อ ลักษณะ สีขาวขุ่นนะครับก็คือเป็นเนื้อผงพุทธคุณนั่นเอง แล้วก็ ชุบรักหรือว่าจุ่มรักนะครับรักเมื่อได้การเวลานานๆนะครับก็จะมีการล่อนนะครับ มีการหลุดล่อนแตกเห็นไหมครับนี่คือเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับอย่างหนึ่งนะครับของ รักที่ได้อายุนะครับเห็นไหมครับงดงามมากนะครับนี่คือด้านหน้านะฮะ ส่วนด้านหลังนั้นนะครับเราไปดูกันนะครับก็ จะมีความเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับ เอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของพระ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็คือต้องตั้งได้ ตั้งเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุนได้เลยนะครับถ้าองค์ไหนตั้งไม่ได้นั้นแสดงว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีตะเข็บข้างๆเพราะว่าเป็นพระที่พิมพ์ประกบนะฮะจะมีตะเข็บข้างๆนี่ครับ เนื้อด้านในนั้นองค์นี้ถือว่าสวยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณ จุ่มรักนะครับมูลค่าการเช่าหานั้นหลักล้านนะครับ พระหลวงปู่เอี่ยมนั้นถือว่าหาโคตรยากนะครับหาโคตรยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพระที่ท่านทำให้ตั้งได้นะครับเราสังเกตดีๆก็จะมีขอบปิ้นด้านล่างเล็กน้อยนะครับมีขอบปิ้น แต่ว่า ถ้าเราหันด้านก้นขึ้นมาก็จะเรียบนะครับสามารถตั้งได้ทุกองค์นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ สวยงามครับองค์นี้ครับเอาละครับแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ